คลิปนี้นะครับเราจะมา fit check กันครับว่าตั้งแต่เปิดเกมจนปัจจุบันนะครับใส่ของอะไรบ้างนะฮะอะไรที่ควรต้องมีนะครับแล้วค่าเฉลี่ยของแต่ละคนเนี่ยอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
เกมก็เปิดมาหลายปีแล้วครับบางคนอาจจะซื้อ ID มานะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเล่นมานานแล้วนะครับแล้วก็เติมในแต่ละเดือนนะเดี๋ยวคราวนี้ครับเรามาดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าต้องเช็คอะไรบ้างอย่างแรกครับในเรื่องของเลเวลต้องเป็น170นะครับใครยังเป็นเลเวล150 160อันนี้ไม่ใช่แล้วนะแสดงว่าเป็นตัวแบบว่าสร้างใหม่นะครับฉะนั้นเลเวลต้อง170นะครับ และข้อที่2ครับอันนี้ต้องมี job เต็มนะครับในอาชีพที่เพื่อนๆเล่นนะครับอย่างของซันเนี่ยสมมุติว่ามีพระ ถึง job เต็มแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าเราอัพ skill ครบหรือยังนะครับถ้ายังอัพไม่ครบนะครับที่มันขึ้นว่า next level แบบนี้บางทีครับมันต้องหาสมุดม่วงนะครับเพื่อที่จะมาอัพนะฮะ สามารถซื้อได้ที่ Exchange นะครับสมุดม่วงเนี่ยไม่งั้นเราจะไม่สามารถอัพพวก skill ได้ตันนะครับในส่วนของ skill คลาสที่มันสุดของมันนะฮะ เนี่ย ใช้สมุดม่วงนะครับแล้วก็ทำให้ skill สุดซะนะครับก็จบแล้วในเรื่องของ job นะครับ ต่อไปครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสวมใส่กันบ้างครับของสวมใส่เนี่ยที่ซันใส่ฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่าของ Ancient นะครับหรือว่าของโบราณนะครับหาได้จากการลงดันนะครับและที่สำคัญครับควรบวก15ทั้งฝั่งได้แล้วนะครับสำหรับฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาครับอาวุธก็ควรบวก15เช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นฝั่งขวาทั้ง5ชิ้นข้างล่างนะครับก็ต่ำๆบวก12ก็กำลังดีนะฮะของเงานะฮะหลายคนคงงงว่าของเงาคืออะไรนะครับถ้า patch ใหม่นะครับปัจจุบันก็คือมีของเงานะฮะควรเอาของเก่าๆนะครับมายัดเป็นเงาแบบนี้นะครับแล้วควรมี 60% ขึ้นไปอย่างน้อยสัก2ชิ้นก็ยังดีนะครับเราจะได้แบบว่าถึกๆขึ้นหน่อยนะครับส่วนฝั่งขวาครับเรามาดูตั้งแต่ในเรื่องของ relic ไหมเราควรมี relic ม่วงสัก1ชิ้นได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดยังมี relic ฟ้าเนี่ยซันมองว่ามันไม่ทันเพื่อนนะครับควรมี relic ม่วงอะไรก็ได้สัก1ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถไล่ relic ธาตุ relic อะไรก็ได้ที่มันหาง่ายๆนะครับแล้วก็นี่นะฮะ mem นะครับควรมีได้แล้วนะครับให้ครบทุกอันนะฮะเลเวลก็ควรให้ครบนะครับ30ทุกอันได้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดมีติดออฟพิเศษได้ยิ่งดีนะครับอันนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะลองลงมาจาก relic นะครับทำให้พลิกเกมได้เลยนะครับ อย่างของซันเนี่ยก็พยายามหาพวกออฟ3อยู่นะครับ ขาดแค่อีก2ชิ้นเองนะครับในส่วนของเมมสีแดงนอกนั้นก็มีออฟ3หมดแล้วนะครับที่เป็นออฟพิเศษนะ ลองไปฟิตเช็คกันดูนะครับ ต่อไปครับเราก็มาดูที่ในเรื่องของ rune ครับ rune เนี่ยมันก็แบ่งเป็น2อย่างนะครับ rune เรือหรือ rune ลับนะฮะก็ที่มันแยกออกไปนะฮะเนี่ยควรมีเลเวล90ได้แล้วนะครับทั้ง3อันตามสายที่เพื่อนๆเล่นนะครับ ทั้งสีเหลืองสีแดงนะครับ แล้วก็ rune อาชีพมันควรมีดาวทองทุกอันได้แล้วเพราะว่ามันสามารถยัด จากการย่อย rune แล้วก็เอาไปยัดใน rune ต่างๆได้แล้วนะครับสามารถทำดาวทองได้ ไม่ยากเลยนะครับยังไงก็ลองไปทำกิจกรรมจากซันก็ได้นะครับแล้วก็เอา rune ที่ไม่ใช้ไปยัดนะครับ ต่อไปครับที่เราจะฟิตเช็คอีกนะครับก็คือในเรื่องของ นี่ครับ Oracle Mirror ควรมีบวก15ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโจมตี กายหรือเวทนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเล่นนะฮะแล้วก็สาย sup ก็ควรมี Miracle ที่น่าใช้เช่นกันนะครับ สัตว์ขี่ควรเป็น50ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้เขาไป60กันหมดแล้วนะครับสันยัง50อยู่เลย ต่ำๆ50ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ อาชีพก็ควรสวิตช์ให้ครบครับเพราะว่านอกจากมันจะ สวิตช์ได้หลากหลายนะครับเวลาสาย sup เนี่ยก็ต้องมีหลายๆอาชีพนะครับสาย damage ก็ต้องมีหลายอาชีพนะฮะแล้วก็ได้ปลดด้วยนะครับในส่วนของสมุดนะฮะ status ต่างๆอะไรเงี้ย ต่อไปนะครับเรามาฟิตเช็คในเรื่องของใหม่ล่าสุดเลยนะครับ skill สืบทอดครับ ควรมีลูกไฟ7ลูกได้แล้วนะครับแล้วก็ควรหา skill ที่เอามาใช้ได้แล้วนะครับไม่งั้นจะตามเพื่อนๆไม่ทันนะครับใครยังไม่มีลูกไฟครบ7ลูกนะครับรีบไปทำ quest นะครับเมือง Abyss เลยนะฮะจะได้ ไม่พลาดนะครับเพราะว่าพวก skill สืบทอดเนี่ยมันเป็นเสมือนกับปิดจุดบอดของอาชีพเราเลยนะอย่างเช่นทำให้อาชีพ damage ชุบได้ทำให้สาย sup สามารถหลบหลีกเวทได้อะไรแบบนี้ครับมันคือความสามารถพิเศษขึ้นมา1อย่างนะครับในส่วนที่เราขาด นะ ต่อไปนะครับที่เราจะฟิตเช็คอีกก็คือในเรื่องของ ตู้ตัวเหลืองนะครับ ใครที่พลาด ชิ้นเก่าๆนะครับ ลองกดตรงนี้ดูว่าอันไหนยังไม่มีนะครับแต่ของซันเนี่ยมี แทบจะเหมาตู้แล้วนะครับขาดอีกแค่2ชิ้นอันใหม่ที่ยังไม่มาถึงนะครับควรมีพวกกาชาเปอร์เซ็นต์ให้ครบก่อนหรือถ้าเกิดใส่ sup เป็นพวก Def M Def ให้ครบก่อนแล้วก็พวกเลือดนะครับ ถ้ามีทุนทรัพย์หรือว่าทำกิจกรรมซันบ่อยๆก็รีบไปสุ่มกันให้ครบนะครับแล้วก็เรื่องสมุดครับ ค่าแฟร์ ATK MATK นะครับสายโจมตีควร 200 ได้แล้วนะครับ สาย sup ก็ควรมีค่า Def นะครับ เปอร์เซ็นต์น่ะซัน47 นะครับให้หาสัก 35 ก็ยังดีอ่ะ มาจากการฝากสมุดพวกการ์ดบอส ฝากพวกกาชาต่างๆนะครับลองไปหากันดู นะครับแล้วก็ค่าพวกอื่นๆนิดหน่อยอย่างพวกตีมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะควรมีสัก 20 ได้แล้วนะครับสำหรับสาย damage นะครับไม่งั้นตีคนอื่นเขาไม่เข้านะครับ นะฮะแล้วก็พวกกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยจากการ์ด บอสการ์ดจิ๋วๆอะไรเงี้ยยัดไปให้หมดนะครับ สำคัญนะถึงมันจะบวกแค่1แค่2แต่พอมีหลายๆค่าก็เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเกม ROM เนี่ยมันเปิดมาหลายปีแล้วครับสิ่งที่มันจะทำให้เกมพลิกนะครับหรือว่าสถานการณ์ต่อสู้เราได้เปรียบนะครับนั่นคือในเรื่องของการ์ดนะครับ พยายามสะสมการ์ดให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะการ์ดบอสนะครับ การ์ดบอสเนี่ยมันทำให้เราพลิกเกมหลายๆเกมนะแต่ถ้าเกิด สาย damage เนี่ยซันบอกเลยว่าไม่จบแน่นอนนะครับมีการ์ดอะไรใหม่ๆมาเราควรมีนะครับไม่งั้นจะตามพวก damage คนอื่นๆไม่ทัน นะครับส่วนสาย sup ก็ตามนั้นครับมีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะครับเนี่ยหลักๆนะครับ มาดูที่ unlock card กับ deposit card นะครับควรมีเยอะๆนะ ต่อไปครับมาดูที่บ้านกิลบ้างครับการ์ดบ้านกิลเพื่อนๆควรตันได้แล้วนะครับสำหรับอันแรกนะฮะ200ให้หมดนะครับ ต่อไปนะครับเนี่ย ควรมี นะฮะถ้าเป็นสาย sup ก็สีฟ้าสาย damage ก็สีแดงควรตันให้เยอะที่สุดนะครับ ให้เป็น40ให้หมดนะครับ แล้วก็สีเหลืองทั้งสาย sup และสาย damage นะครับก็ลองดูว่าเราอยากได้เป็นกันธาตุนะครับหรือโจมตีธาตุนะครับก็ลองเลือกให้มันตันได้แล้วนะครับ อันนี้มันเป็นอันเก่ามากๆแล้วนะครับควรตันได้แล้วแต่คราวนี้ครับมาดูอันใหม่ เพื่อนๆคราวนี้มันต้องเป็นทางเลือกก่อนเพราะว่ามันต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะเพื่อนๆนะครับยิ่งเฉพาะอันสีม่วงเนี่ยนะครับแล้วก็อันสีเขียวนะครับสาย sup ควรมีสีเขียวยิ่งเยอะๆไว้ก่อนนะครับยังไงก็ลองไปฟิตเช็คกันดูนะครับซันก็มาเตือนแค่นี้แหละครับถ้าอยากตามเพื่อนๆทันนะครับยังไงก็ลองไปดูครับส่วนใครที่ซื้อ ID มาใหม่นะครับยังไงก็ลองฟิตเช็คตามนี้ดูก่อนครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ